ครับผม เบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าล่ะครับนี่ ครับเมื่อเติบครับ นี่เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวแม่แยกลูกครับนี่ครับ ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ แข้งขาดีเล็บดีงัวลูกแรกด้วยครับ แต่เครื่องดำเครื่องบดครับ หูดำ ใบหูดำจิ้มดำครับ หางยาวดีครับพกหางใหญ่ด้วยครับ น้ำไตน้ำลางเบือเรื่องย้อนโอนทนครับพี่น้องเบิ่ง โอ้โหโหดีครับจับได้ใบได้ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเนี่ยครับ เอาสิลดราคาลงอีกเด้อพี่น้องนะ ลดให้พี่น้องซื้อได้ออกผมจะออกตัวไป ครับ ลดราคาครับ หมื่นสามพันห้าร้อยครับเพราะเอาอย่างเลยครับ เบิ่งเลยครับแม่งัวดีครับบ่แม่นลูกงัวครับนี่เบิ่งเลยครับ เครื่องดำเครื่องบด มา บ่แม่นงัวน้อยนะครับนี่ ด่วนๆเลยครับพร้อมส่งเลยราคานี่ครับบ่ได้หยังเลยเอาออกตัวไปครับ ไทยเบิ่งใกล้ๆคักๆแข้งขาดีเล็บดี รับประกันขาถกขาถอนครับบ่ต้องห่วง หมื่นสามพันห้าร้อยครับนี่ หูบด เต็มใบเลยดิครับเพราะมันได้ดำขอบขอบ บดหลายบดดำ ครับ นี่ เบิ่งเลยครับรถแล้วรถเอกพี่น้องหันละ ด่วนเลยครับ ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลยครับ นี่ เครื่องดำเปื่อยๆเบิ่งกกหางใหญ่เลยครับเงาหางใหญ่ๆครับ หัวหางลามลากดินครับพี่น้อง นี่ แล้วเบิ่งทรงก็จะขึ้นแล้วล่ะผมมีน้ำเมียกออกครับเอาไปก็ ทับรวดครับรอจังหวะดีๆใส่เลยครับ นั่นล่ะ ว่าคุ้มอยู่หรอกเพราะว่ามันสิได้เร็วว่าว่าหน่อยว่าสาวหน่อยอยู่หรอกครับ สดสีดี สีน้ำตาลแดงเข้มเม็ดบักขามครับ พอดีมันมีหมูกับปล่อยไว้น้ำหมูใครอยู่แต่บ่มีหมูก็สิ วนดีล่ะครับห่วงหาหมูวนลันตาลันตานครับ ครับผม อ่ะ ครับ นี่มันมีหมูอีนี่ก็ปล่อยเลยดีครับ พอไปใส่มาใส่หูดีดีลูกลูกกำลังเยี่ยมกัน ครับ ครับผม อ่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ